สองชิ้นนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาเอ่อมาเฉลยตอนท้ายคลิปเด้อ แต่ก่อนน่ะ เคยมีหมู่คนเอ่อคนเวียดนามเนาะค่ะ ถามว่า อันเธอเธอ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะอ่ารีวิวเป็นข้าวหลามนะคะ เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาอีสานบ้านตัวเองแล้วกัน มันจะได้เข้ากับเนื้อหานะคะกะมื้อนี้เด้อค่ะสิมารีวิวข้าวหลามเด้อค่ะ ซึ่งตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่อเมริกายังบ่เคยซื้อกินเด้อค่ะ เราไปตลาด เอ่อ เมื่อเมื่อวานนี้เด้อค่ะก็ได้มาสองอัน เป็นข้าวหลามเป็นเอ่อข้าวขาวเนาะค่ะ เดี๋ยวสิบอกว่ามีหยังแหน่เด้อค่ะสองชิ้นนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาเอ่อมาเฉลยตอนท้ายคลิปเด้อค่ะว่าสองชิ้นนี้ตกข้าวหลามอยู่อเมริกาเนี่ยค่ะ ตกชิ้นละเท่าใดเนาะค่ะก็รอฟังคำเฉลยตอนท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะข้าวหลามนี่ที่เขาเฮ็ดมาเนาะค่ะก็สิต้องเอาแช่แข็งไว้เนาะให้อุณหภูมิต่ำกว่า สิบแปด องศาที่เขาเขียนไว้ แล้วก็ส่วนผสมของข้าวหลามนี่เนาะค่ะก็สิมีเอ่อไสล่ะ เขียนไว้ไสล่ะ มีน้ำตาลเนาะค่ะ มีน้ำตาล แล้วก็มีเอ่อกะทิ แล้วก็มีถั่วดำก็สิคือบ้านเราล่ะเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ลองกินจักเทื่อว่ารสชาติน่ะ เขาสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เอ่อ เขาบอกว่าให้เอ่อให้อบไมโครเวฟเด้อค่ะ ด้วยความร้อนขนาดกลางเนาะ ระยะเวลาอันหกนาทีเนาะค่ะ แล้วก็กินแบบร้อนๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิลองอบเบิ่งเนาะค่ะ แต่ก่อนเนาะค่ะสิเล่าเรื่องราว แต่ก่อนน่ะเคยมีหมู่คนเอ่อคนเวียดนามเนาะค่ะ ถามว่า อันเธอเธอ ฉันซื้อข้าวหลามมาตั้งแต่ร้านเอเชีย ฉันสิต้องเฮ็ดจั่งใดก็เลยบอกเขา เขาก็เห็นเราเป็นคนไทยเนาะ เขาก็เลยถาม ทีนี้ก็เลยบอกเธอก็เอาไปอบตั่ว เพราะว่ามันอั่นเอาไปอบแล้วก็กินได้เลย ก็เลยบอกเขาไปจั่งซี้เนาะ ที่จริงน่ะ เจ้าของก็บ่รู้จักดอกว่าเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าก็บอกเขาไปแล้วเนาะ ทีนี้ตอนไปซื้อน่ะ ก็ไปกับพี่อีกคนหนึ่งเนาะค่ะก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อก็เลยอะเอาลองเบิ่งแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งเนาะ ก็เลยถามเอ้าพี่ อันเฮ็ดจั่งใดนี่ อั่นเราสิกินจั่งใดกับมันซั้นดอก เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาไปอบ แต่ก็มาอ่านเบิ่งแล้วก็แม่นค่ะก็อบในขณะความร้อนขนาดกลาง อบประมาณหกนาที เดี๋ยว เนี่ยค่ะข้าวหลามเมืองนอกเนาะค่ะข้าวหลามเมืองนอกเดี๋ยวสิเฉลยเนาะค่ะว่าตกข้าวหลามนี่ตกชิ้นละเท่าใดเนาะค่ะ แกะ ก็คือสิบ่แม่นไปอบอัน พร้อมกันกับอัน อันนี้ดอกติ ก็บ่ได้อ่านครบถ้วนเนาะ แต่ว่าก็คิดว่าสิแกะ แกะพลาสติกนี่ล่ะออกอะ อันนี้เป็นราคาบ่ทันได้เฉลยเด้อค่ะ บ่ให้คลิปยาวดอกค่ะ แกะออกแล้วเด้อค่ะ ก็สิประมาณนี้ คิดฮอดข้าวหลามบ้านเราสมัยก่อนเนาะค่ะ ที่ว่าเราเอาใส่อั่น แช่ แช่ข้าวค้างคืน แล้วก็เอามาอั่น แล้วก็เอาไปย่างไฟ เอาไปเผาไฟในครัว ตอนที่หลังจากนึ่งข้าวแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ภาคอีสาน ผู้ใดเคยกินไอ้ข้าวหลามแต่ แต่สมัยเรายังเป็นเด็กน้อยน่ะก็สิรู้ดีเนาะค่ะ <laughs> นี่ค่ะก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็อุดไว้เพื่อเวลาเรา แต่สมัยก่อนเพิ่นก็สิเอาตั้งไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็หม้องนี้มันก็สิเดือด เนี่ยหม้องเนี้ยค่ะ มันก็สิเดือดเดือดปุ๊บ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  พลิกไปพลิกมามันก็สิหอมไอ้ หอมไอ้ไม้ไผ่เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวขอเอาไปอบก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันหลังจากที่เรา หลังจากที่เราไอ้ หลังจากที่เราเอาไป ก็สิอบในไมโครเวฟหกนาทีเด้อค่ะ เดี๋ยวมาคอยเบิ่งตอนที่ โอ้ What is it? มันคือออกแบบนี้ โอ้ตายละมันคือกระเด็นกระดอนออกแบบนี้ กระเด็นกระดอน สรุปว่าเขาให้อบเด้อค่ะ สรุปว่าเขาให้ เขาให้อบในถุงพลาสติกนั่นเลยเด้อค่ะ มันจั่งสิค่อยบ่ บ่แบบบ่ออกมาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ โอเค หลังจากผ่านหกนาทีไปแล้วเด้อค่ะ ก็นี่เด้อค่ะ ก็บ่รู้เนาะ นี่คือความผิดพลาดที่เรียนรู้เด้อค่ะ ครั้งหน้าก็คืออบในถุงพลาสติกเด้อค่ะ เอ๊ะ หรือว่ามันต้องอบแบบนี้บ่เข้าใจก็ ก็เฮ็ดเบิ่งนะคะ คราวหน้าก็ต้องลองเบิ่ง นี่เด้อค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาแกะ แกะจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ เขาถามว่าเฮ็ดจั่งใดแล้วแกะจั่งใด หมู่เวียดนามน่ะ เขาถามว่าแกะจั่งใด เธอก็เอาอิหยังทุบๆนะบอกเขา ถึง ถึงเวลาเจ้าของทุบเด้อค่ะบัดนี้ เขาก็สิแกะบ่เป็นนั่นล่ะ อันนี้อุปกรณ์นะคะ สาก อืม เรียบร้อย ขอ ขอตัดช่วงนี้ออกก่อนเด้อค่ะ ก็สิกินคือเก่าเด้อค่ะ บ่แม่นบ่กินเดะ กินคือเก่าอันนี้ อ่า เดี๋ยวดูก่อน แกะแล้ว เดี๋ยวมาแกะกัน แกะข้าวหลาม แกะข้าวหลามก็สิแกะคือบ้านเฮานั่นล่ะก็สิแกะแบบนี้เนาะค่ะ บ้านเฮาก็จะไปทุบๆ ทุบๆแบบนี้แหละ แต่ทุกมื้อนี้เด้อค่ะ เขาสิมีแบบ ขับรถมาขายเด้อค่ะ มีแบบเอาใส่ในเอ่อ ถุงพลาสติกมาเด้อค่ะ แกะมาแล้วบ่ทันแกะก็มีแบบนี้ไหมคะเนี่ยค่ะมันติด ติดติดติด อ้าว ฮ้อน โอ้คือมีหน่อยแท้ <laughs> มีการมีการบอกว่าหน่อยต่างหากอ้าวฮอด โอ้ยคือเป็น อ้าว นี่เด้อค่ะอุ้ย นี่คือแกะแล้ว เอ๊ะ เหลืออยู่ในนี่ อันนี้ระวังเด้อค่ะ เวลาแกะอย่าเอามือไปไกลๆนี่ สามารถสามารถบาดมือได้เด้อค่ะ ข้าวหลามต่างประเทศหรือข้าวหลามเมืองไทยก็ ไม้ไผ่ก็สามารถบาดมือได้เด้อค่ะ คมเด้อค่ะ แกะออกเอาทุกเม็ด จนหยดสุดท้าย อันนี้อันที่สอง อันที่สองเดี๋ยวบ่แกะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิโดนเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งอันนี้ นี่คือ นี่คือชิ้นส่วนที่ ที่ได้มาเนาะค่ะก็สิแค่นี้ ข้าวหลามนะคะข้าวหลามเมืองนอก <laughs> ตัดซิ นี่เด้อค่ะข้าวหลามของเฮา ที่ตัดแล้วได้มา มาเฉลยกันค่ะว่า หนึ่งชิ้นราคาหนึ่งชิ้นนี่ราคา หนึ่งจุดหกเก้าเหรียญเนาะค่ะ ก็ตกไปตีซะว่าสองเหรียญเนาะค่ะ ก็ประมาณ ประมาณหกสิบบาทเนาะค่ะสำหรับ สำหรับข้าวหลามชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือหกสิบบาทเมืองไทยเนาะค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะเฮ็ดกินบ่ทันได้เป็นนะคะเฮ็ดเป็นแล้วก็สิเฮ็ดเองนะคะ ก็ได้รับคำเฉลยแล้วก็ไผเอ้อแต่บ่ทันได้ชิมนะคะ ขอใส่มือชิมชิมก่อนนะคะ แซ่บบ่น้อ อืม อืม กะรสชาติก็คือข้าวหลามทั่วไปค่ะ แต่บ่หวาน แต่บ่ได้หวานคือเอ่อเคยกินอยู่เมืองไทยนะคะแต่ก็ คิดว่า ก็สิแล้วแต่คนที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมารสชาติแบบใดก็ รสชาติโอเคเด้อค่ะ สำหรับที่เฮ็ดกินบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณ หกสิบ บาทต่อหนึ่งชิ้นเนาะค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่รับชมแล้วก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ